เมื่อกี้เห็นมีรถคันหนึงเนี่ยมาเทมาเทหินสีดำๆเนี่ยครับเขาจะทำอะไรกันครับวันนี้
เอออันเนี้ยเขาเรียกหินฝุ่น
หินฝุ่นอ่า
อ่ามันมีคนคนทางสวัสดิ์เหมือนเหมือนทรายก็คือเอามารองพื้นอย่างเงี้ย
อ่า อือฮึ
แต่ทรายอ่ะเวลาเราเหยียบลงไปอ่ะ
อืม อืม
มันเกิดการยุบได้แต่หินเนี่ยการคงตัวมันดีกว่า
อืม อืม อ่า
แต่เรื่องด้วยถ้าในเขตกรุงเทพอ่ะหินราคามันจะแพงกว่าทราย
อ๋อ
เออแต่ถามว่าหินฝุ่นดีไหมในการเทดี
อืมอืม
เออมันมันเหยียบแล้วมันไม่ไม่ค่อยจม
อืมอืม
อ่ามันทำให้เวลาคอนกรีตเราเทมันจะใกล้เคียงกับปริมาณที่เราประเมินได้อย่างหินฝุ่นพวกเนี้ยก็เอามาโรยหน้าพื้น
อืม
เสร็จแล้วก็วางตัวเหล็กหรือวางไวเมด
อืม
เอ่อเอามาปู
อืม
แล้วก็วางลูกปูนเสร็จแล้วก็เอาเทเอาคอนกรีตมาเท
อืม อืม
ถ้าสังเกตเนี่ยเราจะวางเสาเข็มตอกเอาไว้ปกติเนี่ยโดยมาตรฐานอะถ้าในตัวตัวโกดังอะเราวาง ระยะห่างคือหนึ่งคูณหนึ่งเมตร ก็คือ
ระยะห่างของแต่ละเสาเข็ม
ใช่หนึ่งตารางเมตรจะมีประมาณสี่ต้นใช่ป่ะเป็นสี่เหลี่ยมเลยไล่ไล่ไล่ลงไปแต่อันเนี้ยมันพื้นถนนมันไม่ได้รับแรง
อืม
คือมันไม่ได้วางของจมไว้นานมันรถวิ่งผ่าน
อ๋อ
แล้วดินตรงเนี้ยมันแข็งอยู่แล้ว
อือฮึ
อ่าแล้วก็วางเป็นลักษณะสองคูณสองเมตรคือมันไม่ทำให้ถนนมันทรุด
อืม
เออ
อืม
มันจะช่วยในการที่ทำให้เราเทปูนอะไม่ว่าเราเทหนาหรือเทบาง
อืม
หรือขนาดไหนอะ โอกาสที่พื้นมันจะทรุดมันก็น้อยลง
อืมอืม
เออ